ครับครูปอนะครับจะมาสอนเพลงแปะหัวใจนะครับอันนี้ของเจ้านายนะครับเป็นเพลงใหม่ที่กำลังมาแรงเนาะเพลงนี้ก็จริงๆมันเหมือนจะมีอยู่แค่สี่คอร์ดวนนะครับแต่มันไม่ใช่เนาะมันมีหลายบางท่อนก็มีการเสริมคอร์ดขึ้นไปเพื่อให้เป็นลูกเล่นหน่อยนึงแต่จริงๆมันก็ใช้สี่คอร์ด main หลักๆได้นะครับทีนี้เพลงนี้นะครับมันอยู่ใน B flat เนาะที่จริงแล้วผมมาเปลี่ยนให้มันอยู่ในคีย์ G เพื่อเล่นง่ายขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ลูกเล่นที่เขาเล่นในการเกาเนี่ยเดี๋ยวจะสอนด้วยในช่วงช่วงท้ายนะอ่านะครับผม ว่ามันเล่นให้เหมือนยังไงนี่ก็ไม่ได้ยากมากนะแต่ว่าไว้ไปฝึกดูได้เพลงนี้จะแบ่งเป็นสองคลิปนะครับมี part ที่หนึ่งก็จะสอนในเรื่องของสัดส่วนว่าเล่นอะไรยังไง pattern ไหนได้บ้างนะครับแล้วก็ part ที่สองเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นไปกับเพลงเนาะโอเคทีนี้ก่อนที่จะไปดูว่าเล่นยังไงนะครับฝาก subscribe ช่องเอาไว้ด้วยนะครับก็ฝากติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์ใน Facebook อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับไว้ได้มาพูดคุยกันนะครับทีนี้เพลงนี้มันอยู่ในคีย์ B flat นะครับผมหนีบคาโป้ใน fret ที่สามนะครับแล้วก็มาเล่นเป็น G เนาะก็ยังอยู่ในคีย์ B flat เหมือนเดิมนะครับอ่าทีนี้คอร์ดที่ใช้มันจะมี G นะครับ A minor C D นะครับแล้วก็ E minor นะครับก็ใช้อยู่ห้าคอร์ดแล้วมีคอร์ดเสริมมาอีกคอร์ดหนึ่งนะครับก็คือคอร์ด E อ่ามีใช้ด้วยนะครับทีนี้ ในการดีดนะครับเพลงนี้มันอยู่ที่เก้าสิบสองอ่าถ้ามือใหม่เนี่ยดีดเป็นอย่างนี้เลยก็ได้นะครับดีดเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงเลยนะ อ่าได้อยู่นะครับอ่าหรือถ้าเกิดว่าจะเล่นแบบเก่า อ่าเดี๋ยวช่วงท้ายสอนนะเออกดข้ามไปเลยอย่าอย่าข้ามนะดูดูไปก่อนไปฝึกจับคอร์ดให้ได้ก่อนนะครับโอเค ในเพลงนี้เดี๋ยวเรามาดูเซตคอร์ดนะครับว่าเราต้องฝึกคอร์ดเซตไหนบ้างเนาะเราดีดก่อนนะครับอ่ามาดูคอร์ดเซตแรกก่อนนะครับก็จะเป็น G E minor C D เนาะอ่าลองดูนะครับ ใช้ pattern ธรรมดานะ one two three ไป pattern นี้ก็เข้านะครับกับเพลงเพราะว่าเป็นเพลงสบายๆเนาะ อ่าก็จะเหมือนกับ คอร์ดของหลายๆเพลงใช่ไหมครับ D อันนี้จะเป็น main หลักนะครับไปดูอีกเซตหนึ่งนะครับที่มีคอร์ดเสริมเข้ามาเนาะอ่าอีกเซตหนึ่งนะครับอันนี้มันจะเป็นเหมือนท่อนที่บอกว่าแปะหัวใจแทนคำว่าคิดถึงเนาะ one two three one แล้วก็ E minor นะครับแล้วก็ไป E C A minor เนี่ยครับใช้ตรงนี้ครับ D อ่าเล่นสองชุดนี้ได้นะครับเล่นคอร์ดสองชุดนี้ได้เนี่ยมันจะสลับกันไปสลับกันมานะครับทั้งเพลงเลยนะครับผมก็จะเล่นสามารถเล่นทั้งเพลงได้เดี๋ยวไปลองดูใน part ที่สองนะแต่อันเนี้ยแยกฝึกมาก่อนแล้วก็เล่นหลายๆรอบนะครับอ่าทีนี้ได้แบบเก่าที่เมื่อกี้ได้บอกเอาไว้ ใช่ไหมครับที่โชว์ไว้เนี่ยอันนี้เนี่ยเราใช้ในคอร์ดเซตของ G E minor C D นะครับ ใช้เป็นคอร์ดของเซตนี้นะอ่าซึ่งมันก็จะเล่นได้ทีนี้ pattern ในการเบสเกี่ยวตบเนี่ยก็เรามาลองดีๆนะครับเบสก็ดูในแต่ละคอร์ดก่อนนะเบสของ G ก็อยู่ที่ สายที่หกนะครับ E minor สายที่หกนะครับ C สายที่ห้า D สายที่สี่ อ่าทีนี้นะครับเรารู้เบสของมันละอ่า pattern ของมันนะครับจะเป็นเบสอ่าเบสดี เบสดีตบ อ่า เบสดีตบเกี่ยวดีตบเบสดีตบเกี่ยวดีตบอ่าเบสดีตบแต่ทีนี้ดีดนะครับ มันไม่ได้ลงไปถึงสายที่หนึ่งนะมันอยู่ที่ประมาณสายที่สองตรงนี้นะครับ อ่ามันจะได้โน้ตตัวนี้ตัวนี้พอดีเลยนะครับ แล้วจับ G เนี่ยจับตัวเดียวก็ได้นะครับนิ้วเดียวก็ได้นะแล้วเราก็เอานิ้วชี้นะครับมาลองอีกเส้นหนึ่งนะ อ่านะครับพอเห็นภาพไหมอีกเซตหนึ่งก็คือจะเป็นนิ้วชี้นะครับมากดอยู่ที่สายที่สามนะครับในเฟตที่สองนะครับ อ่าเบสดีตบอ่าเซตนี้อย่างนี้ก่อนนะเบสดีตบแล้วพอเกี่ยวนะครับก็เป็นเกี่ยวคู่เบส เบสกับสายที่สามเนี่ยเกี่ยวดีตบ อ่านะครับช้าๆอีกทีนะเบสดีตบ เกี่ยวดีตบเบสดีตบ เกี่ยวดีตบ อ่านะครับก็จะได้อย่างนี้เลย เบสดีตบ เกี่ยวดีตบ one and two and R one and two three and four one and two three and four นะครับทีนี้ E minor E minor ง่ายขึ้นไปอีกนะครับ E minor มารอนิ้วชี้นะครับ standby ไว้ตรงนี้เลยนะครับเหมือนเดิมนะเบสดีตบ เกี่ยวดีตบ เบสดีตบ เกี่ยวดีตบนะครับเนี่ยไม่ต้องจับ E minor จับหรือไม่จับเหมือนกันนะ เหมือนกันนะแต่ว่านี่ไม่ต้องจับก็ได้นะเบสดีตบแล้วก็พอเกี่ยวครับคำว่าเกี่ยวนี่ก็คือเกี่ยวทั้งเบสแล้วก็ทั้งสายที่สามนี้นะครับ ดีตบ แล้วก็ดีดตอนดีดเนี่ยอย่างที่บอกว่าพยายามเล็งที่สายที่สองขึ้นมานะนี่ E minor นะ หรือจะจับแช่ไว้ก็ได้นะครับเสียงก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าของผมนี่จะปล่อยก่อน แล้วก็กด อ่านะครับถ้าแบ่งเป็นการนับก็ one and two three and four one and two three and four อ่าแล้วก็ต่อไปก็คอร์ด C นะครับก็เหมือนกันนะครับ C ก็จับตัวเบสตัวเดียวก็ได้นะครับอ่าเราจะค้างเราจะค้างไว้ที่นิ้วชี้ก็ได้นะ สูตรเดิมเลยครับเบสดีตบ เกี่ยวดีตบ เบสดีตบ เกี่ยวดีตบนะครับอ่าเนี่ย เจ้าตัวนี้เลยนะเลย แล้วก็สุดท้ายก็ D D ก็เหมือนกันนะครับ D ก็จับเป็น แทนที่จะจับเต็มๆใช่ไหมเราก็จับแค่สองนิ้วนี้ก็ได้เบสดีตบ อ่าก็ด้วยความที่มันมีโน้ตตัวนี้นะครับเป็นตัวนำแล้วก็เบสดีตบ อ่า อ่านะเปลี่ยนแค่ตัวเบสนะที่เหลือตัวนี้ยังจับอยู่เหมือนเดิมนะครับเบสดีตบ เกี่ยวดีตบนี่ทีนี้เกี่ยวก็จะมาเป็นคู่นี้ละสายที่สาม อ่านะครับอันนี้ลองไปดูเนาะจะทำรูปไว้เป็นแบบคู่ๆว่าใช้จับตัวนี้นะครับทีนี้มาลองดูเต็มๆนะอ่า โอเคยังไงไปลองฝึกกันดูนะครับก็ไอตัวเกี่ยวตบนี้ <laughs> อาจจะยากนิดนึงเนาะแต่ว่าในดีดทั่วไปเนี่ยก็จะน่าจะไม่ได้ยากมากนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูใน part ที่สองด้วยนะครับที่จะเล่นไปกับเพลงนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอคลิปหน้าฝากคลิปเอาไว้ด้วยนะครับก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณครับ